สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องฝนตกแฮงบ่จ้า มื้อนี้ก็มาอีกตามเคยละเด้อคนไฮ่คนนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เอาหญ้าให้งัวแล้วก็มาเลย มาเฮ็ดเวียกเจ้าของได้ส่ำใดก็เอาเนาะจ้าเนาะ มามื้อนี้ก็อีกตามเคยละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาสำรวจแล้วก็มาสามมันนำเด้อพี่น้องจ๋า ถากหญ้าไปนำสามไปนำละจ้า เพื่อที่อั่นบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถากตะเช้าเท่าสวยทั้งสามก็ได้ละจ้าสิบกว่าข้องแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิเอาจักยี่สิบข้อง มันสิได้บ่มื้อนี้ <laughs> ทั้งถากทั้งสาม มันก็กำลังสิงอกแล้วจ้านี่มันก็ได้เนาะ มันซุ่มที่สามกำลังสิขึ้นแล้วจ้าฝนตกมาใส่ เป็นยังบุญยังกุ้นหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหังยานมันบ่เกิดอยู่ หังยานนั่นปลูกมันซ้ำเหลนนั่นขายของ ซ้ำเหลนนั่นขายขนมแหม <laughs> ซ้ำเหลนของเฮียน้อยติเพิ่นว่า ตกแห้งบ่แห้งจนว่าน้ำมัน อันขังอยู่อันคลองมันล่ะจ้านี่ สิแห้งคักอยู่ อืม โศกหญ้าไปนำสามไปนำล่ะจ้าพี่น้อง หม้องใดที่มันห่างมันหยังเฮาก็จอก คุมใดบ่เกิด ต้นใดมันนั่น บ่เกิดต้นที่เฮาสามมันก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่า ถากหญ้าน้อยๆแน่ๆนี่ล่ะจ้าลงจากร่องถาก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  ได้ส่ำใดก็เอา เฮ็ดไปแต่ละมื้อมันต้องแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องสู้พี่น้อง บ่เฮ็ดผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดเองทำเอง พ่อแม่เลี้ยงเฮามาแต่น้อยเท่าใหญ่เพิ่นก็ยังเฮ็ดคือกันพี่น้อง สั่วเพิ่นสิเลี้ยงเฮาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเรียน รู้ไป เอาความรู้ที่พ่อแม่เฮาเคย ที่เคยบอกเคยสอนเฮาเนาะพี่น้องเนาะการปลูกมันปลูกอ้อยเฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ นี่ล่ะจ้าเป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องหัดยืน ด้วยโตเองให้มันได้ สักมื้อหนึ่งคันพ่อแม่บ่อยู่นำเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดเองอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ฉะนั้นก็ต้องสู้ล่ะค่ะพี่น้อง สู้เท่านั้นซุมื้อนี้ถึงสิอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ ความลำบากมันน่ากลัวพี่น้องเอ้ย ความขยันนี่แหล้ว มันเฮ็ดให้เฮามีมานะ เฮ็ดให้เฮามีแรงบันดาลใจที่สิเฮ็ดล่ะจ้า เอาความขยันสู้เอา <coughs> มื้อนี้ก็คิมีชาแนลก็อีกตามเคยล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้ มาไฮ่มาภูฟ้าวเร่งเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เพราะว่าสิไปเมืองนอกแล้วจ้านี่ เออ ได้ส่ำใดก็คือเอาส่ำนั้น บาดนี้ก็เลยต้องมาเร่งเฮ็ดให้มันได้ บ่ได้น้อยก็ได้หลายจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นมันอันอันที่เฮาสามนะจ้า นี่ มันที่เฮาสามที่เฮาตัด นี่ล่ะจ้านี่ ตัดสั้นตัดยาวก็ประมาณนี้ล่ะจ้านี่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า ขอบคุณที่บ่ถิ่มกันค่ะ ที่ยังฮักยังแพงกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง